สดสะอาดแล้วก็อร่อยมาก
เนาะมันยากลำบากเนาะ
อดโอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับรายการ Tasty Pere หมีอร่อยนะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านส้มตำแซ่บเวอร์ BM ซึ่งมีคนถามถึงเหลือเกินแล้วเราก็ไปเปิดเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะปรากฏว่าเขาโด่งดังมากนะคะมีคนไปดู เก้าพัน กว่าวิวแน่คุณผู้ชมอดไม่ได้วันนี้ต้องมาเยือนเขาจะมีเมนูอะไรให้เราได้แซ่บบ้างนะคะติดตามค่ะก่อนดูคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ร้านเราเปิดมานานหรือยังคะ
ค่ะ เข้าสู่ปีที่ห้าย่างเข้าสู่ปีที่หกแล้วค่ะ
เป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นร้านของตัวเองคะ
อ่า เป็นร้านของเราค่ะ เราเป็นเจ้าของสูตรค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า สาขา
ตอนนี้มีสิบห้าสาขา
ค่ะ ถ้าเมนูรวมๆก็ประมาณเกือบ ร้อยเก้าสิบ เมนู
หนึ่งร้อยเก้าสิบเมนูทุกคนค่ะแอมแปร์ขอเมนูปลาร้าทั้งหมดเลยค่ะเพราะเราชอบปลาร้ามาก
ได้ และอีกอย่างมีปลาร้าของเราต้มสุกเรียบร้อยแล้ว
ต้มสุกเรียบร้อยแล้ววันนี้เราต้องชิมแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยจ้ายำหอยแครงน้ำปลาร้าแล้วดูหอยเขาขาวมาก หอยสดมาก รสชาติของถาดนี้นะคะมีความนัวเปรี้ยว หวานเผ็ดแล้วก็เค็มซ่อนท้ายหอยไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะบอกเลยดูนี่โอ๊ตโอ๊ตค่ะทุกคนมา ถ้าเปรี้ยวไม่พอทุกคนค่ะ ขาวด้วยนะคะเราชอบมากเลยบีบมะนาวลงไปค่ะ เราเป็นคนชอบความแซ่บแล้วก็ความเปรี้ยวบีบมะนาวลงไปน่าจะยั่วนะคะ อืม สดสะอาดแล้วก็อร่อยมาก ยำไข่หมึกน้ำปลาร้าค่ะยำไข่หมึกน้ำปลาร้าค่ะ ความเป็นยำ แตกต่างจากความเป็นตำคือความเป็นยำ หวานจะนำก่อนนะฮะ ทุกคนค่ะแอมแปร์เนี่ยชอบความเปรี้ยวมากนะคะแล้วก็ อดไม่ได้ที่ต้องต้องบีบมะนาวใส่ลงไปด้วย อืมมันมาก อร่อยมาก หอมปลาร้าหน่อย รสชาติคือหวานเปรี้ยวเผ็ดเล็กน้อย แต่ความนัวน้ำปลาร้านางเลิศค่ะ เมนูนี้นะคะ เรียกว่ายำโดนตีนน้ำปลาร้าค่ะ กินแล้วจะโดนตีนไหมคะวันนี้ เมนูนี้นะคะ รสชาติเนี่ยจะมีความเค็มตามด้วยเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะคะ อดโอ๊ตเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่แปลกมากเลยแล้วเราก็อยากจะสั่งแล้วลองมาชิมกัน ดูคลิปตอนก่อนแล้วก็จะเห็นได้ว่านะคะฟันของแอมปายเนี่ยค่อนข้างที่จะหมองมากๆเลย แต่พอลองได้ทดลองใช้โบทายาเฮิร์บตัวนี้นะทำให้ฟันขาวอย่างเป็นธรรมชาติทำให้เหงือกไม่อักเสบเหงือกแข็งแรง ฟันขาว และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยค่ะ ยาสีฟันหลอดนี้ราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะโบทายาเฮิร์บยาสีฟันที่คุณต้องใช้ค่ะ ตำไส้ตันนะคะนี้ก็คือว่าเป็นไส้หมูเนาะ มะละกอกรอบมาก แปลกดี แต่ก็อร่อยด้วย ไส้ตันของเขาเนี่ยไม่มีความคาว กรอบ อืม เหมาะดีอะเมนูใหม่นะ signature ต้องมานะจ๊ะ อร่อย อันนี้เมนูเนี้ยคือเป็นเมนูใหม่นะคะ คือตำไส้ตัน แล้วดูไส้เขาค่ะนะฮะ ที่สำคัญคือเส้นมะละกอกับไส้ตันอะกรอบมาก ทานง่ายไม่คาวอร่อยปลาร้าหอม ที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสทุกเมนูค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนเมย์ฝากร้านนิดนึง เพราะว่าหลาย ๆ คนยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ร้านจะตั้งอยู่แถวโรงเรียนพาณิชย์นะคะ จะอยู่เยื้องกับโรงแรมบุญอ่างทองค่ะ ติดถนนหลักก่อนถึงแยกไฟแดงนากวักนะ
นี่ต้องขอบคุณเพื่อนเมย์มาก ๆ เลย ที่ให้เราได้มาแวะเวียนแล้วก็เยี่ยมหาต่อไปถ้ามีเมนูเด็ด ๆ เดี๋ยวจะมาใหม่เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค จากลาคุณผู้ชมไปแล้วคลิปหน้าติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ลาไปพร้อมกับเพื่อนเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ